Good afternoon students สวัสดีตอนบ่ายนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูแหวน Learn English with Teacher แหวนนะคะ อย่าลืมนะฝากกดติดตามและ subscribe ครูด้วยนะคะอ่ะทีนี้คุณครูมีอะไรให้นักเรียนดูนะคะ I have a picture นักเรียนดู What are they doing? นักเรียนคิดว่าเขาทำอะไรกันคะ ผู้ชายกับผู้หญิง นักเรียนคิดว่าสองคนนี้มีลักษณะนิสัยแบบไหน เห็นไหมลูก ดูจากรูปภาพที่เขานะคะกำลังยิ้มแย้มแจ่มใสทำท่าทางเหมือนกันกับประมาณว่าทักทายกันนักเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นสองคนนี้มีลักษณะนิสัยแบบไหนนะ Who can answer it? นักเรียนลองตอบมาสินะคะ แล้วมาดูรูปภาพที่สองอ่าเขาทำอะไรกัน นักเรียนดูที่ผู้ชายคนนี้สิกำลังถือโทรโข่งทำอะไรเอ่ย แตกต่างกับภาพแรกไหมคะ ภาพที่หนึ่งกับภาพที่สองนักเรียนรู้สึกแบบไหนนะคะ นักเรียนชอบภาพแรกไหม หรือนักเรียนชอบภาพที่สองคะ นักเรียนคิดว่าบุคคลที่ถือโทรโข่งผู้ชายคนนี้มีลักษณะนิสัยแบบไหนคะอ่านักเรียนลองตอบคุณครูสิอ่ะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ ลักษณะนิสัยนะคะ ซึ่งทั้งหมดเป็น adjective adjective ก็คือคำที่บ่งบอกลักษณะว่าเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูลักษณะนิสัยแรกกันเลย นักเรียนดูที่รูปภาพนะคะนักเรียนดูที่รูปภาพรูปภาพนะคะ bossy bossy นี่ bossy bossy นี่นักเรียนดู เอานิ้วชี้ขึ้นมาสั่ง bossy แปลว่า ชอบ สั่ง ให้ทำนะคะชอบสั่งให้ทำลักษณะนิสัยแรกคือ bossy bossy ชอบสั่งให้ทำนักเรียนลองฟังและออกเสียงตามครูค่ะ bossy bossy อ่าถัดมาลักษณะนิสัยที่สองก็คือ friendly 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 นักเรียนดูที่รูปภาพสิคิดว่าเขามีลักษณะนิสัยแบบไหน เห็นไหมชอบคุยกับคนอื่นนะคะเป็นมิตรกับคนอื่นนั่นเองนะคะ friendly friendly แปลว่าเป็นมิตรนะคะชอบเข้าสังคม มีน้ำใจอะไรอย่างนี้นักเรียนถัดมา confident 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 น่ะแปลว่าคนที่มีความมั่นใจนะคะ มั่นใจในตัวเอง กล้าคิด กล้าพูด กล้าทำ เห็นไหม Are you confident? นักเรียนเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองไหมคะ รูปภาพที่สี่เห็นไหม ดูผู้ชายคนนี้ช่วยคุณยายนะ ข้ามถนน เพราะว่าเขาเป็นคน kind kind นักเรียนฟังและออกเสียงตามครู Listen and repeat after me. Kind kind นักเรียนจะต้องลงเสียงตัว D ข้างท้ายด้วยนะคะ Kind kind แปลว่าใจดี มีน้ำใจอย่างนี้ค่ะนักเรียน คำศัพท์สุดท้ายเลยนะคะ ก็คือคำว่า shy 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 ก็คือเป็นยังไง ผู้ชายคนนี้ จับขอบกางเกงพ่อไม่ห่างเลย ดูจากรูปภาพเขาเป็นคนที่ขี้อายนะคะ การออกเสียง S กับ H นักเรียนจะออกเสียงเหมือนกับทำให้คนอื่นเงียบค่ะ แบบนี้นะคะ shy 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 อ่ะทบทวนกันอีกรอบ ชอบสั่ง bossy เป็นมิตร friendly มั่นใจ confident ใจดี kind สุดท้ายคือขี้อาย shy shy อ่ะนี่ก็คือคำศัพท์ที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ อ่ะทีนี้นักเรียนเรียนรู้คำศัพท์แล้ว ทีนี้นักเรียนอยากจะถามว่า เธอมีลักษณะนิสัยแบบนั้นจริงไหม ถามเพื่อเป็นการ confirm นักเรียน นักเรียนก็ต้องถามว่าอ่ะยังครูแทนตัวก่อน เช่นจอห์นจะถาม เอ๊ะคนนี้จะชื่ออะไร ชื่อเจคจอห์นถามเจคว่า Are you แล้วไอ้ตรงเนี้ยนักเรียนก็ใส่ลักษณะนิสัยไป อยากจะถามว่าเจคเป็นคนแบบนี้ไหมนักเรียนก็ใส่ตรงนี้นะคะ แล้วการตอบ ซึ่งก็จะมีอยู่สองขั้นตอนในอ่าสองสองทางในการตอบก็คือ ทางที่หนึ่ง เช่นเขาถามเราว่า Are you friendly? คุณเป็นคนที่เป็นมิตรใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราแบบเป็นคนที่เป็นมิตร ชอบคุยกับคนอื่นอะไรเงี้ย เราก็ตอบได้ว่า Yes, I am. Yes, I am. แต่ถ้าฉันไม่ได้เป็นคนที่เป็นมิตรอะนักเรียนก็ตอบ อันที่สองก็คือ No, I am not. No, I am not. อันนี้ก็คือวิธีการตอบ ถ้าเราเป็นนิสัยแบบนั้น เราก็ yes I am แต่ถ้าเราไม่ใช่นะคะ No, I am not. อ่ะ ลองยกตัวอย่าง จอห์นกับเจคเหมือนเดิม จอห์นเนี่ยคิดว่าเจคเป็นคนที่ bossy ก็เลย จอห์นก็เลยถามเจคเพื่อความแน่ใจว่า Are you bossy? Are you bossy? คุณเป็นคนที่ชอบสั่งใช่ไหมอ่า จอห์นถามเจค เจคก็ตอบ ฉันคิดดูก่อน ฉันน่าจะมีนิสัยแบบนั้น อ่า เจคคิดว่าใช่ ฉันเป็นคนที่ชอบสั่งคนอื่น เจคก็เลยตอบว่า yes I am. Yes I am. วิธีการตอบนักเรียน มันไม่ได้ยากเลย ถาม you ตอบ I นะคะ แล้วก็คำถามมันจะมี verb to be เราก็เลือก verb to be ให้มันคู่กับ I ก็คือ am นั่นเองนะคะ อ่า ถัดมา เอาใหม่ ทีนี้จอห์นถามเจคใหม่นะคะ Are you friendly? จอห์นถาม จอห์นถามเจคว่า Are you friendly? คุณเป็นคนที่เป็นมิตรใช่ไหม เจค เจคก็ ฉันคิดดูแล้วฉันไม่น่าจะเป็นคนที่เป็นมิตรนะ เจคก็เลยตอบมาว่า No I am not. No I am not หรือ I am not friendly person นะคะฉันไม่ได้เป็นคนที่เป็นมิตรกับคนอื่นนะอ่าอันนี้ก็คือเป็นคำถามที่ถามเพื่อเช็คนะคะความแน่ใจนั่นเองนะอ่ะทีนี้พอถามมาใช่ไหมจอห์นถามเจค เจคก็ต้องถามจอห์นกลับนักเรียนมันเป็นเขาเรียกว่ามารยาททางการสนทนานะคะ ทีนี้เจคก็เลยถามจอห์นกลับว่า Are you friendly? John, are you friendly? คุณเป็นคนที่เป็นมิตรใช่ไหมจอห์น จอห์นบอกว่า ฉันคิดว่าฉันไม่ใช่คนที่ friendly นะ No I am not. No I am not. No I am not ก็คือฉันไม่ใช่คนแบบนั้น ฉันไม่ใช่เป็นคนที่เป็นมิตรนะคะ ทีนี้ เราก็ถามกลับ อ่า ถามมาก็ถามกลับแบบนี้นักเรียน อ่า เดี๋ยวเรามาทบทวนการถามอีกหนึ่งรอบนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างรอบที่สองแล้วนะนักเรียนนะคะ ตัวอย่างรอบที่สองอ่ะ ครูจะยกตัวอย่างสถานการณ์ใหม่ เอาเป็นตัวอย่างอื่นบ้างนะ จอห์นจะเช็คว่าเจคเนี่ยเป็นคนที่ใจดีไหม ใจดีภาษาอังกฤษว่าไงนักเรียน ใจดีภาษาอังกฤษก็คือ kind นะคะ จอห์นก็เลยถามเจคว่า Are you kind? Are you kind? คุณเป็นคนใจดีไหมอ่า เจคก็คิดก่อน ฉันไม่น่าจะใช่คนที่เป็นคนที่ใจดีเท่าไหร่นะ ก็เลยตอบจอห์นไปว่า No, I am not. No, I am not. อ่ะ ถามมาก็ถามกลับค่ะ เจคก็เลยถามจอห์นกลับ Are you bossy? จอห์นแล้วเธอเป็นคนที่ชอบสั่งไหมจอห์น Are you bossy, John? จอห์นก็คิดละ อืม ฉันไม่ใช่คนที่เป็นคนชอบสั่งนะ ก็เลยตอบมา No, I am not. No, I am not นะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำถามที่เช็คเพื่อความมั่นใจว่าคนที่เราจะถามนั้นมีลักษณะนิสัยแบบนั้นไหมนะคะ ถ้ามีลักษณะนิสัยแบบนั้นก็ตอบ yes I am ถ้าไม่ได้มีลักษณะนิสัยแบบที่คนอื่นเขาถามมา เราก็ตอบว่า no I am not อ่ะโอเค อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะ การสนทนาเนาะระหว่างจอห์นกับเจคนะคะ ทีนี้มาสู่กิจกรรมของเรานะคะ กิจกรรมของเราอ่าคุณครูก็เอาคำศัพท์มาจากหนังสือเรียนสมายเล่มนี้แหละค่ะนักเรียน นี่นะคะคุณครูก็เอามาจากนี่เลย ทีนี้กิจกรรมของเรา งานที่หนึ่งก็คือ so easy ง่ายมากนะคะ คือคุณครูให้เขียนคำศัพท์ที่บ่งบอกลักษณะนิสัย พร้อมกับแปลลงในสมุดอ่านักเรียนก็เขียนมาเลย มันมีคำศัพท์อยู่ประมาณห้าคำนะคะนักเรียนก็เขียน อย่าลืมนะคะ นักเรียนต้องเขียนคำศัพท์ด้วยตัวพิมพ์เล็ก เพราะว่าเป็นคำศัพท์นะ bossy แปลว่าชอบ สั่ง ให้ทำ confident แปลว่าอะไรนักเรียน สอนไปแล้ว confident ก็คือเป็นคนที่มีความมั่นใจนะคะ กล้าคิดกล้าแสดงออก กล้าพูดนะคะสาม shy shy ก็คือเป็นคนที่ขี้อายนะไม่ไม่ค่อยแสดงออกนะคะเก็บไว้ในใจสี่ kind kind ก็เป็นคนใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น มีน้ำใจนะคะ สุดท้ายเลย คือ friendly friendly ก็เป็นมิตร ชอบ เขาเรียกว่าอะไร สร้างมิตรภาพที่ดีกับผู้อื่นนะคะ อันนี้ก็คืองานที่หนึ่งแค่นี้เองนักเรียน so easy อ่ามาดูงานที่สองนะคะ ให้นักเรียนนำแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมา แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานภาษาอังกฤษนะคะ Smile six นะคะ เล่มนี้ขึ้นมา แล้วให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าหก เปิดไปที่หน้า หก ในแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษ Smile ป.หก นะคะ นี่เนาะ ทีนี้นักเรียนเปิดไปที่หน้า หก แล้วให้นักเรียนทำข้อ สาม แค่ข้อเดียวนะคะทำข้อ สาม แค่ข้อเดียว ให้ทำยังไง ให้นักเรียนตอบคำถามว่านักเรียนมีลักษณะนิสัยเช่นนั้นไหมอ่ายกตัวอย่างเช่น ข้อที่หนึ่งเนาะเขาถามเรามาว่า Are you bossy? Are you bossy? Bossy แปลว่า ชอบสั่ง เราก็เช็คนิสัยตัวเองว่าเราเป็นคนชอบสั่งไหมอ่ะถ้าเราใช่เราก็ตอบเลยลูก ถ้าเราใช่ เรามีลักษณะนิสัยชอบสั่ง นักเรียนก็ตอบไปเลยว่า yes I am อย่าลืมจุด full stop นะคะ นักเรียนตอบไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับลักษณะนิสัยของนักเรียนเองนะคะ อ่ะ ถัดมา ข้อที่สองเราถามว่า Are you confident? Confident แปลว่ามั่นใจ นักเรียนก็เช็คตัวเองว่านักเรียนเป็นคนที่มั่นใจไหมนักเรียน อ่ะถ้านักเรียนเป็นคนที่มั่นใจ นักเรียนก็ตอบไปเลยว่า yes I am ถัดมา ข้อที่สามเขาถามมาว่า Are you shy? Are you shy? เป็นคนที่ขี้อายไหม นักเรียนบอกว่าฉันเป็นคนไม่ค่อยขี้อายเท่าไหร่ นักเรียนก็ตอบปฏิเสธไปว่า No I am not นะคะ ข้อที่สี่เขาถามนักเรียนว่า Are you kind? คุณเป็นคนที่ใจดีไหมล่ะ อืม เป็นคนที่ใจดีไหมนักเรียนก็คิดก่อน อ่ะ ถ้านักเรียนเป็นคนที่ใจดีนักเรียนก็ตอบไปว่า ตอบว่าอะไรนะ Yes อะไรลูก Yes I am คำถามสุดท้ายเราถาม มีคนถามเราว่า Are you friendly? Are you friendly? คุณเป็นคนที่เป็นมิตรไหมอ่ะ ถ้าเราดูลักษณะนิสัยตัวเองแล้วฉันไม่ใช่เป็นคนที่เป็นมิตรนะ นักเรียนก็ตอบปฏิเสธไปว่า No I am not อย่าลืมจุด full stop ลงท้ายนะคะ นี่ก็คือเป็นการเช็คลักษณะนิสัยตัวเองนะคะ ไม่มีคำตอบที่ถูกที่ผิด มันขึ้นอยู่กับลักษณะลักษณะนิสัยของตัวนักเรียนเอง ตอบตามความเป็นจริง ถ้านักเรียนมีลักษณะนิสัยแบบนั้น นักเรียนก็ตอบไปเลยว่า yes comma I แล้วก็ am จุด full stop ถ้ามีลักษณะนิสัยแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าไม่มี ฉันไม่ได้เป็นคนแบบนั้น นักเรียนก็ตอบปฏิเสธ N O comma I ตัวใหญ่ am แล้วก็ not จุด full stop อันนี้คือไม่ได้มีลักษณะนิสัยแบบนั้นนะคะ อ่ะ งานที่สองก็คือทำแค่นี้ ทำในแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษหน้า หก ข้อที่ สาม เท่านั้นนะคะ ถัดมา มาดูงานที่ สาม ของเรา งานที่ สาม ของเรา คือให้นักเรียนสมมุติสถานการณ์ว่ามีคนมาถามนักเรียน อ่า เช่น อะไรดีนะ มีคนมาถามนักเรียนเนาะ ครูจะแทนคนมาถามนักเรียนชื่ออะไรดีนะ ชื่อ ชื่อจา อ่า จามาถามนักเรียนว่า Are you confident? Are you confident? ทีนี้นักเรียน ถ้านักเรียนเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง นักเรียนก็ตอบไปเลยว่า Yes, I am. Yes, I am แล้วก็ตามด้วยนะคะประโยคเราเรียกว่าประโยคบอกเล่า I am confident. ใช่ ฉันเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองน่ะ I am confident นะคะทีนี้อีกกรณีหนึ่งมีคนมาถามนักเรียน ไอจามาถามนักเรียนว่า Are you confident? คุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองไหม แต่ถ้านักเรียนไม่ใช่ นักเรียนก็ตอบปฏิเสธไปว่า No, I am not พร้อมบอกเหตุผลนะคะ ฉันไม่ใช่คนที่มั่นใจในตัวเองอะเพราะว่าฉันเป็นคนที่ขี้อายอย่างเงี้ยนะ I am shy แปลว่าฉันเป็นคนที่ขี้อายนะคะ ให้นักเรียน เห็นไหม เขียนคำถาม เขียนคำตอบนะคะเนาะ ตามความเป็นจริงนักเรียน ตามความเป็นจริง แล้วแต่นักเรียนจะตอบว่า yes I am หรือ I am หรือว่า no I am not นะคะนะคะ โอเคไหม และอย่าลืมนะ มีคนถามมา เราก็ตอบ แล้วเราก็ต้องถามกลับนะ โอเคไหมลูก ยกตัวอย่างอ่ะครูพูดให้ฟังแล้วว่า เจคถามจอห์น จอห์นตอบ จอห์นก็ต้องถามเจคกลับ เข้าใจไหมคะนักเรียน ซึ่งคำตอบนักเรียนจะตอบอะไรก็ได้ไม่ผิดนะคะ ตามลักษณะนิสัยนักเรียนนั่นแหละเนาะ นี่แหละสำหรับงานที่สามนะคะ สมมุติสถานการณ์ว่ามีคนมาถามเราแล้วเราก็ตอบไป และอย่าลืมถามเขากลับด้วยนะคะ อ่าประมาณนี้ สุดท้าย งานสุดท้ายก็ต่อเนื่องจากงานที่สามนักเรียน ก็คือให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอ ถามตอบ นักเรียนไปหาคู่มานะลูกนะ สลับกันถามตอบนะคะ เอาสักหนึ่งรอบนะคะ เช่น ครูจะยกตัวอย่างเพื่อนในเนาะ เพื่อนในห้อง ชื่อ แกรน กับ ฝน อ่ะ แกรนถาม Are you confident? คุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองไหมฝน ฝนก็ตอบมา ถ้าฝนเป็นคนมั่นใจในตัวเองเนาะ ฝนก็ตอบ Yes, I am. I am confident นะคะ ทีนี้ พอเราได้คำตอบแล้วเนาะ แล้วนักเรียน ทีนี้ก็ฝนก็ถามแกรนกลับว่า Are you friendly? แกรนเธอเป็นคนที่เป็นมิตรไหม ถ้าแกรนเป็นคนที่เป็นมิตรก็ตอบ Yes, I am นะคะ สรุปง่ายๆคือ หาเพื่อนมาสนทนา ถามแล้วก็ตอบ คุณมีลักษณะนิสัยแบบนั้นไหมนะคะ ถ้ามีก็ตอบ Yes, I am ถ้าไม่มีก็ตอบ No, I am not โอเคไหมลูก กิจกรรมของเรามีแค่นี้ สุดท้ายคุณครูอยากจะถามนักเรียนว่า นักเรียนเป็นคนที่ใจดีไหม Are you kind? Are you kind? อ่ะโอเคไหมลูก ส่วนคุณครูนั้น I am happy today นะคะคุณครูมีความสุขแล้วคุณครูก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง I am confident นะคะ I love to speak. I love to sing นะคะคุณครูเป็นคนชอบพูดชอบร้องนะคะ ชอบสอน I love teaching นะคะ โอเค วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ